ลองแล้วข้อยสิเว้าให้ฟังความจริง
สัมภาษณ์ยังไง อะไรบ้างอย่างนี้
โอ้ย หนักบ่น้อ คนหาบกล้านี่
เอา แม่สวัสดีจ้า
จ้า
คุณแม่ชื่อหยังนอ
ชื่อกองศรีค่ะ
อันนี้บ้านใดค่ะ
บ้านอันตังหมองหนองสาค่ะ
บ้านตังหมอง คุณแม่คือจ้างคนมาดำนาหลายแท้นี่
เพราะว่าอันดำแล้วมันได้ผลดีกว่าแหมค่ะ
จักคนค่ะ
90 กว่าค่ะ
90 แล้วมื้อละจักบาท
มื้อละ 330 ค่ะ
จักไร่นี่
นา 20 ไร่ค่ะ
มันคุ้มอยู่บ่แม่
ให้คุ้มก็บ่คุ้มดอกค่ะ แต่ว่ามันได้ผลดีคือแบบว่าเฮายามเฮาเกี่ยวยามหยังจังซี่มันง่าย หญ้าก็บ่มี แล้วก็เพิ่นเฮ็ดนาไร้อัน
ปลอดสาร
สารพิษ ปลอดสารพิษค่ะ ใส่แต่ชีวภาพค่ะ นี่กล้ากับชีวภาพค่ะ
แล้วจักมื้อจังสิแล้วนี่ 90 กว่าคนนี่
มื้อวานหลกกล้า 20 กว่าคน มื้อนี้ 90 คนนี่คือดำค่ะ
จักมื้อแล้วเอา
คิดว่ามื้ออื่นก็สิแล้วค่ะ
อ่อนซ้อน ขอบคุณหลายๆ แม่ ป้า ค่ะ สวัสดีค่ะ